สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเก่ากลับมานะครับ แต่ว่าเป็นของที่หนุ่มๆน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นทรงผมอีกทรงผมหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย นอกจากนั้นนะครับ ก็น้องๆน่าจะเห็นได้แล้วนะครับ ว่าเราจะมีกิจกรรม Rampage New Dawn นะครับ หรือว่าเปิดโลก Rampage ใหม่นะครับ ก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับ Rampage ของเก่านี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือน Four Apocalypse นะครับสำหรับใครที่รู้จักแต่ว่า Rampage ใหม่เนี่ยก็จะเป็นจาก ตำนานนะ ต้องบอกว่าเป็นทั้งตำนานญี่ปุ่น ตำนานจีน แล้วก็ตำนานเกาหลีด้วยนะครับสำหรับ 4 สัตว์เทพนั่นเองนะครับ ซึ่งสัตว์เทพทั้ง 4 ตัวนะก็จะมีพี่จำชื่อ ภาษาอื่นไม่ได้จำได้แต่ญี่ปุ่นนะก็มีเซริวมังกรฟ้านะครับ มีสุซาคุหงแดงนะครับ เซริวอยู่ตะวันออกสุซาคุอยู่ทางใต้นะครับ มีเบียโกะนะครับเป็นเสือขาวอยู่ทิศตะวันตก แล้วก็มี ชื่ออะไรนะ เกมบุนะเป็นเต่าอยู่ทิศเหนือเต่าดำนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับกิจกรรม Rampage เนี่ยจะมีของแจกอะไรเยอะขนาดไหนแล้วก็จะมีอะไรมาจำหน่ายบ้าง แต่มีของแจกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้แจกเยอะรัวๆตั้งแต่เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6นะครับ มาเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเรามารีวิวกิจกรรมใหม่กันก่อนดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้จะมีชุด ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับแล้วก็จะมี skin อาวุธ1อัน skin อาวุธก็คือ skin มีดที่ถือได้ใน เกาะรอนะมีดอันนี้ นี่เคยแจกฟรีไปถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็มาซื้อได้ ส่วนชุดทั้ง4ชุดจะมีอะไรบ้าง กิจกรรมจะเล่นยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับชุดแรกนะชุดนี้นี่ชุดนี้จะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะชื่อว่า The Starvation นะครับ ก็จะมีส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ส่วนหมวก อันนี้จะเป็น Rampage ปี 2019 นะครับชุดนี้ นี่ 2019 ชุดจะเป็นชุดแนวเกราะเกราะหน่อยนะครับสำหรับชุดนี้ นะ ให้ดูทีละชิ้น ให้ดูทีละชิ้น รองเท้าเปล่าได้ไหม แต่โอเค part แรกก็คือ part ส่วนหัวนะครับ จะเหมือนเป็นแบบเขี้ยวเป็นสัตว์ร้ายนะครับ ข้างในจะมีแบบตาหลายๆตานี่มันมีสี่ตา ส่วนกางเกงนะ เป็นกางเกงตรงเป้ามีหน้าม้าหน้าม้านะตัวนี้ ตามตำนานจริงๆเนี่ยเขาจะขี่ม้านะเป็น The Four Horsemen นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ ฟูฟ้าฟูฟ้าคล้ายๆคล้ายๆแบบทรายนะครับตัวนี้ ส่วนที่เหลือนะครับต้องบอกว่าความจริง Rampage ของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไงนะธีมประจำปีทุกปีนะ 2019 ก็จะเป็นชุดนี้ 2020 ก็จะเป็นชุดแบบเหมือน ลูกศิษย์ของตัวนี้จะมีความเป็นคนขึ้นมานิดนึง 2021 ก็จะเป็น Rampage อีกแนวหนึ่งนะครับเป็นอีกแนวหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆพี่ชอบ 2021 มากสุดเพราะมันแนวเป็นแบบ เอเชียเอเชียญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ ชอบ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเปิดตัวไปดูนะครับอลังการงานสร้างมาก หากางเกงขาสั้นไม่เจอโว้ยนี่เจอละโอเค นี้นะใส่แล้วผอมเพรียวนะตัวนี้สำหรับเสื้อ และส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้าสีเหลืองๆไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่ตัวนี้ใครชอบก็ไปจัดนะครับ
No problem.
อันที่สองนะครับก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นปี 2019 เช่นเดียวกันนะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันเหมือนเดิมเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะ นี่สีเขียวของเรา นี่ใส่ดูจะบึบบับบึบบับตัวใหญ่นิดนึง รีวิวเร็วๆแล้วกันสำหรับ2ตัวนี้ เพราะไม่ชอบ <laughs> ได้ไหมน้องบอกไม่ได้นะครับพี่อาร์ไม่ชอบแต่ผมชอบ นี่คือส่วนหัวนะครับตัวนี้จะมีฮูด นี่จะเป็นสื่อถึงโรคระบาดนะครับตัว starvation จะสื่อถึงแบบเหมือนเขาเรียกว่านะความหิวโหยนะครับอันนี้จะเป็นโรคระบาด ชุดก็จะแบบเหมือนมีความไบโอนิดนึง ชาร์ป เปลี่ยนเป็น นี่เห็นไหมตัวจะบึ๊บบับหน่อยตัวนี้ และรองเท้านะรองเท้ามีนิ้วด้วย นี่คือชุดที่2นะครับ ส่วนชุดที่3นะชุดที่3เริ่มเป็นมนุษย์มาพี่เริ่มชอบขึ้นมานะครับ ที่3พี่ใคร
Protect
ไม่ใช่
you love.
ที่ใครวะ ชุดที่3ยังไม่ได้ใส่ ชุดที่3ใส่ที่ใครเดีย นี่แล้วกัน ชุดที่3ชุดที่3นี่ตัวนี้ ชุดนี้ทรงผมเท่มากนะครับ อย่างกับ มาจากดาวนาเมก ชุดนี้จะมีชื่อว่า Beast of Death นะครับสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยอันนี้จะเป็นชุดที่อยู่ในปี 2020 นะครับก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะ มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม ให้ดู นี่ใส่กับกล้ามทองเข้ามากบอกเลย มาจากดาวนาเมกปะล่ะ นี่ทรงผมนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเป็นทรงผมแบบตั้งๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีทอง ตัวกางเกงนะครับเป็นกางเกงยีนแล้วก็มีเกราะสีเหลืองนิดหน่อยนะสำหรับตัวนี้ ส่วนที่เหลือเสื้อก็เท่นะสำหรับเสื้อนี้ เสื้อกับรองเท้า เสื้อจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเสื้อโค้ทนะครับมีติดขนด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ข้างหลังสามารถซ่อนเกราะได้นะครับตัวนี้ ส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบเกราะๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสไตล์พี่เท่าไหร่ และตัวสุดท้ายนะครับตัวที่น่าจะชอบกันนะครับเนื่องจากทรงผม ก็คือ นี่ นะครับ ชุดนี้ Pen of Flex มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน5ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากทรงผม สวยทั้งทรงผมผ้าปิดปากและกางเกงนะครับอันนี้ให้ดูข้างหลังก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะสำหรับอันนี้ซ่อนกระเป๋าได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ไม่อยากโชว์กระเป๋า มาให้ดูต้องเปลี่ยนผ้าปิดปากก่อนมันจะเห็น ชูวับชูวับชูวับ อ่ะมา part แรกเป็น part เสื้อนะครับอย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับโรคระบาดสีจะเป็นสีเขียวดำนี่ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าบูทสีดำแล้วก็มีพื้นสีเขียว ส่วนอื่นนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อเป็นแบบโชว์กล้ามสิ จะชัด ไม่เอาชัดไปนิดนึง มันบังกางเกง อ่ะโอเค นี่ก็ได้ part แรกทรงผมนะครับอย่างที่บอกว่าปับเป๋นั่นเองก็เป็นทรงผมสีเทานะครับเท่มากๆตัวนี้ จะเฟี้ยวๆจะแบบว่า bad boy bad boy หน่อยนะส่วนผ้าปิดปากนะอันนี้ก็เป็นผ้าปิดปากสีดำที่ค่อนข้างสวย อีกตัวหนึ่ง นะปกติผ้าปิดปากสีดำสวยๆที่น้องใช้จะมี3อัน4อันมีอันนี้อันที่1ถูกไหม แล้วก็จะมี ไหนว่า อันนี้อันที่2นะครับ แล้วก็ เลยแปลว่า จะมีอันที่แบบหน้ายิ้มอันที่3แล้วก็อันใหม่ล่าสุดนะครับ อันใหม่ล่าสุดที่คนชอบใช้เยอะๆคืออันนี้ นี่ ก็จัดได้ลองกางเกงลืมกางเกงกางเกงธรรมดาเขียวๆตัวนี้ มายังไงนะครับ มาในกิจกรรมที่ชื่อว่า Rampage Legion นะตัวนี้ก็จะเป็นกาชานะครับตอนที่น้องเข้าไปในกิจกรรมเนี่ยน้องก็จะสามารถเลือกรางวัลใหญ่ได้ว่าอยากได้รางวัลใหญ่เป็นอะไรนะสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากได้รางวัลใหญ่เป็น ชุดสีเขียวชุดนี้ก็เลือกอยากได้รางวัลใหญ่เป็นอันอื่นก็เลือกนะครับหลังจากเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะไปสุ่มกาชากัน1ครั้ง19เพชรนะครับ6ครั้ง5บวก1ครั้ง99เพชรนะครับ ก็แนะนำให้สุ่มแบบ5บวก1ครั้งไปเพราะมันถูกทีนี้มันจะมีการันตีด้วยนะครับถ้าเกิดน้องหมุนนะครับหมุนหมุนหมุนแล้วมันไม่ออกสักทีนะครับพอครบ120รอบเนี่ยจะการันตีนะครับว่าน้องจะได้ ไอตัวชุดนี้แน่นอน นะ ชุดที่น้องเลือกเป็นชุดแรกนะไม่รู้ว่าน้องเลือกชุดไหนไว้นะครับถ้าน้องเลือก ชุดสีเขียวน้องก็จะได้ชุดสีเขียวถ้าน้องเลือกอันอื่นน้องก็จะได้อันอื่นทีนี้ ถ้าน้องจะถามว่าเอ้ยแล้วมันจะกี่เพชรพี่อาร์ถ้าการันตีนะครับก็คือ6ครั้งมัน99เพชรใช่ไหม120ครั้งก็ ประมาณ 1,980 เพชรนะครับไม่เกินนี้สำหรับชุดนี้ นะ1980เพชรแต่ว่าน้องอาจจะได้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดน้องดวงดีสุ่มแล้วออกก่อน ถ้าเกิดน้องซวยมากๆเลยก็ไม่เกิน1980เพชรนะครับสุ่มแบบ6ครั้งจำนวน20รอบนะกิจกรรมจะมาตั้งแต่ วันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่8ไปจนถึงวันที่17นะครับอันนี้ก็อยู่ยาวนิดนึง นะอยู่ประมาณ10วันใครที่อยากได้นะครับก็มาจัดได้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ไปแล้ววันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย